กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนิมิคิไลนะครับผมอยู่กันที่มีชื่อว่า The Mortuary Assistant นะครับผมหรือว่าผู้จัดศพนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสวมบทบาทเป็นคนจัดศพแต่งศพ เองนะครับผมไปสตาร์ทเกมกันดีกว่านะผมอันนี้เป็นแค่teaser เท่านั้นนะครับผมเกมเต็มๆยังไม่ออกมานะครับ ก็เล่นไปก่อนนะครับ teaser ก็ฟรีนะก็เล่นไปก่อน แต่เกม นี้มันยาวใช้ได้นะครับผม
It was just really weird.
So some stuff fell over.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ มึงไม่มีซับให้กูเหรอ ซับ please ซับ please ไม่มีซับช่างแม่ง สรุปแบบย่อๆนะครับผมก็คือว่าเจ้านายเนี่ยได้โทรมาหาเรานะครับ ระหว่างที่เรากำลังคุยกับเพื่อนนะครับ ผมโทรมาเรื่องที่จะให้ทำงานนะครับ ผมในวันนี้คืนนี้เลยตอนนี้เลยนะครับผมและเราก็เตรียมตัวที่จะไปทำงานให้กับเขานะครับผม
Are my
key อ่ะเอากูได้ key มาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือกูไม่ได้เก็บ
keys? God, I always lose those. There we go.
อ๋อกด E เก็บ กูว่าทำไมมันไม่เปิดไขไปแล้วครับผมออกแล้ว ออกมาข้างนอกแล้ว สตาร์ทรถเลย อ้าว นี่คือมึงถึงแล้วเหรอ What the heck มึงถึงแล้ว โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
All right,
อุ้ยเชี่ย
guess I'll head to the back and get started.
กูเล่นของไอ้เหี้ยดิ กูอ่านซับไม่ทันเลย ปิดก่อนได้ไหมอะ ปิดด้วย โหย นี่มือบ้านใครเนี่ยขอบคุณมากที่มา นี่คือ short note ร่างกาย อ้าวแช่ ต้องเอาบัตรก่อนใช่ไหม ต้องมีบัตรก่อน ไอ้ มึงให้กูมาทำงานนี่หว่า
At least I can keep track of things.
spacebar ก็คือเราต้องทำตาม list นี้นะครับผม no ให้กูมาไอ้นี่นี่เอง ให้กูมาทำงานนี่เอง ก็คือให้เรามาทำงานนั่นแหละครับกุญแจห้อง เก็บ <coughs> กุญแจ อะไรเนี่ย อ๋อ กดคลิกขวาค้าง นี่ โอเค เปิดไฟไว้ มา เรามาทำงานทำการบ้านกันเลยกันดีกว่าครับผม มันโทรให้กูมาทำงานกลางดึกเนี่ยนะ แล้วเพื่อนก็ congratulation ยินดีด้วยโอเค แต่ผมไม่มั่นใจนะผมถ้าเรามาทำงานอันนี้ปุ๊บ เราจะได้พักแบบพักยาวเลยหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ เพราะว่ามันไม่มีซับไงล่ะ ถ้ามันมีซับเนี่ยกูพอรู้ สวัสดีครับคุณลุงแก่ นี่ อะไรทำ
That's not it.
เก็บไม่ได้ อันนี้คือ ยาอะไรวะ เชื่อแต่ละอย่าง เดี๋ยวผมสังเกตดูของให้หมดก่อน เป็น oil clean คือ น้ำมันทำความสะอาด
Can't hold anything else.
Night shift Night shift Start Start Night shift Start อัน โอ้ shit เป็นไรกันเนี่ย ไอ้ศพบ้าเอ้ย อยู่นิ่งๆสิ โอ้ย ทำอะไรเสียงดัง รบกวนศพอื่นเนี่ยมึงเห็นไหม คืนนี้ไม่มีศพ เฮ้ย อันนี้มีศพ ก็คือมีศพแค่อันเดียวเท่านั้น Return body อันแรกคือ Return body เหรอ โอเคครับ โอเคครับพี่ เดี๋ยวหนูจะ ทำให้ดีๆเลย คือคนนี้น่าจะเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะ <laughs> เหี้ยเมา เดี๋ยวดูจะลากคุณไปในห้องเย็นนะคะ ทำไมติดอ่ะ What นี่มึงกำลังล้อเล่นกับกูอยู่เหรอ ไอ้บักเวนก็คือต้องหันหลังเข้าใช่ไหม เชี่ย Return the body ไอ้เมาส์ เออ นี่อย่างนี้ โอ้โห ดูช่ำว่ะ ดูช่ำว่ะไอ้เหี้ยกูเล่นได้ <laughs> โอเค กว่าจะเล่นได้มาถึงตรงนี้ ไอ้เหี้ยกูมึนชิบหายเลย โอเค และต่อไปก็คือคุณนะครับ ใช่ไหม แป๊บหนึ่งดูก่อน return body เสร็จแล้วว่ะ กู return เสร็จแล้วนะ โอเคช่างมันเถอะเอ้ยเหี้ย คุณครับ ผมว่าน่าจะถึงตาคุณแล้วแหละครับ น่าจะถึงตาคุณแล้วแหละครับผม เฮ้ยปิดก่อนกูปิดได้ก่อน ผมปิดได้ก่อนครับ ไปปิด โอเคไป ไอ้เหี้ยมึงลากอย่างนี้หัวมึงต้องหนักชิบหายเลยใช่ไหม ดูดิ ดูไอ้เหี้ยขันยังอืดเลย หัวมึงหนักมากนี่กูถามจริงเด้อ
All right, let's check you out.
เอาล่ะ เริ่มทำการเช็คกันสวัสดีครับเช็ค พ่อมึงตาย มึงจะมารวมประตูตอนนี้ไม่ได้เด้อคนกำลังทำมาหากินอ่ะ รีเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ ให้ดูใช่ไหมให้วนๆรอบๆดู เจ๊บอกว่ามึงกำลังล้อเล่นกับกูเหรอฮะมึงกำลังล้อเล่นกับกูเหรอไอ้เหี้ย แล้วกูต้องเช็คยังไงอะ ลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อึ๊บ นี่ อ๋อนี่ไง เช็ค เช็คร่างกายเช็คแขน เอา เช็คแขนแล้วว่ะ แล้วแขนข้างขวา แขนข้างขวาเราเขียนแล้ว แสดงว่าเราต้องสลับข้างใช่ไหม โอ้โหแม่งสมจริงจัด แค่เจมขอดูหน่อยครับผมเอ้ยผมขอดูหน่อยค่ะ แขนก็ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแล้ว คู่ขวดที่แขนก็คือแขนไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ก็คือแขนคุณไม่มีอะไรนะคะแขนตรงนี้ ดูหัวหน่อยค่ะ รีเทิร์นดูคอหน่อยดูคอหน่อยค่ะเขาไม่มีอะไรนะคะ โอ้ยแต่หัวคุณนะคะหัวคุณค่ะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหัวอยู่นิ่งๆเยอะถ้ากูทำกับสมงี้กูบาปไปเนี่ย ขอโทษนะครับผมถ้าไม่ถูกใจใครแต่นี่มันเกมนะ หัวของคุณมีแผลนะครับโอเคเช็คร่างกายดูซิสภาพร่างกายดูขาหน่อยดิ อันนี้มือใช่ไหมมือมีรอยฟกช้ำครับมีรอยฟกช้ำ แขนก็มีแค่รอยฟกช้ำนะครับ ขา โอ้ขามีรอยโดนข่วนนะครับผม สรุปมึงจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผมเอาตัวละครเป็นผู้ชายแม่งเลย เช็คอ๋อมีรอยข่วนอีกแล้วนะครับคุณเนี่ยโอเคครับมือสวยครับ สวยมากอ้าย กูล้อเล่นกับป้าไม่ได้เลย โอเคครับ ขามีรอยขีดข่วนนะครับ เฮ้ย ป้าครับหยุดใจเย็นนะครับผมคุณใครไม่รู้ครับผมแต่ว่าผมพยายามช่วยอยู่นะครับ เฮ้ย ว้าวโตว้าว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  แรง แรงนี้นี่เองโอเค ตรงนี้ชื่อตรงนี้ อายุตรงนี้ แขนขวาปกติ อายุไง อ๋อนี่หัวตรงนี้นะอ้าวแขน แขน <coughs> ซ้าย อันนี้ขาดีกว่า อ๋อนี่คืออ๋อไหล่เหรอไหล่ซ้าย ตรงนี้ปกติดีอันนี้ขาขวาขาขวา ไอ้เหี้ยแขนขวาสิโอ้โหแม่ง อะไรกูเนี่ยโอเคขาขวาเอาขาขวาชำนาญหน่อยขาซ้ายอ้าว ขาอะไรไหมอ่ะ ยังเช็คไม่ครบส่วนหนึ่งเว้ย ยังเช็คอะไรไม่ครบวะ ขาแขนหัวอ๋อไหล่เนี่ยเหรอ นี่อะไร เจอ แล้วเจอแล้วเจอแล้วไปเอาเข้าเครื่องเลย โอเคครบละ ไหน โอเคปิ้นมาเราวินิจฉัยเสร็จแล้ว เสียงแม่งน่ากลัวเหลือเกิน
I need to file the copy up front.
เหมือนว่าเราจะดูครบแล้วแล้วเราก็
I can't hold anything else. I can't hold anything else.
คือกูต้อง drop
I can't use that here.
คือกูต้อง drop อันนี้ต้อง drop ใช่ไหม ทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วเราก็ต้องเก็บอันนี้ ก็คือแต่ละอย่างมันเก็บได้ทีละอันเว้ย ผมต้องเอาอันนี้ไปส่งปะ ไอใบ หรือว่าใส่ในนี้
Time to embalm.
โอเคใส่ในนี้ เยี่ยม พระเจ้าลูกช่วยลูกด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าลูกกลับไปลูกจะเป็นยังไงบ้างเปิดไว้ดีกว่าเฮียเผื่อหนี โอเคมา เจ๊ครับชี้อะไรครับ อุ้ยชื่อเกมแหลกเลยโหลดผีชัวร์ เกมมันกระตุกกระตุกเลยครับ ชี้โอเคครับผมอยากให้ผมไปแต่ถ้าเจ๊หลอกผมนะ ผมเป็นคนเชื่อคนง่ายเลยครับเจ๊ ผมจะไปให้เจ๊แล้วกันนะครับผมเป็นคนเชื่อคนง่ายครับ อะไร โอ้ย บอกให้พระเจ้าช่วยผมไง ชิบหายแล้ว ไอ้อังเฮียฉันอยู่ที่นี่ ฉันอุตส่าห์มาช่วยแก พระเจ้าไม่ช่วยคุณฉันอยู่ที่นี่ ฉันบอกว่าฉันอุตส่าห์มาช่วยแกไง มึงเอาอีกแล้ว อ๋อมันมีหลายอย่าง มันมีให้ทำหลายที่หลายอย่างเลยเว้ย โหยเหี้ย กุญแจเก่าๆ เหี้ยอะไรของมึง เดี๋ยวทิ้งอันนี้ก่อนใช่ไหมทิ้งอันนี้ก่อน อันนี้เก็บป่ะ อ่าฮะ กับอันนี้ปะ กับอันนี้ ยังไม่หมดอีก อันนี้ปะ ยังไม่หมดอีก มีละ แล้วมึงตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
That's not it.
เชี่ยในนี้มันตัวเหี้ยอะไรเยอะแยะอะไรวะ
I can't hold anything
ทิ้งใช่ไหม drop
else.
กูนึกกู drop ทั่วนะพุ่งตรง คือเอาอันนี้มา เอ้ยอะไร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 เนี่ย ลอยแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกว่า ผมพยายามช่วย แล้วจะออกไปตากฝนทำไมเล่า เข้ามา เมียเขาทำไมไม่เข้า มีเข้าทำไมไม่เข้าเจ๊ โห หลอกเก่งหลอกดีจังเลยนะพวกเองเนี่ย
That's not it.
ไม่สามารถใช้ได้ กูออกมาได้เว้ย กูมีกุญแจ กุญแจหาเนี่ยเปิดได้แบบเกือบหมดเลยอ่ะ ฮะ นี่มันเป็น ฮะ เฮีย เฮ้ยดีดนิ้วด้วย ดีดนิ้วด้วยเชื้อเชิญกูใช่ไหม สวัสดีครับ อ้ายตกมาที่ไหนเนี่ย โดนฉุดกระชาก ลากถุง
No! I'm not going! I hate you! Please, don't!
ไม่อย่าทำคุณอย่าทำ อะไรวะ ชิบหายแล้ว
Miss Owens?
What?
They've done an increase for you, so that's 300 milligrams now. Let me know if you have any questions, okay?
Yeah. Thank you.
เชี่ย
I miss you so much. I don't care about anything anymore. I don't want to be here without you. Please, just... I love you.
โห
Get me out of here! They're gonna kill me! Stop it!
ปล่อยฉันออกไปจากที่มันจะคิวฉัน อะไรวะเนี่ยเรื่องราว เชี่ยเรื่องราวเชี่ยแล้วเนี่ย อ่ะแล้วให้คุณ
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
You killed him. No!
คุณฆ่าพวกเขา ฮะ สรุปว่าพวกเราฆ่าเอ้ย เดี๋ยวนะ เราฆ่าพวกเขาที่หมายถึงผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ คือตอนคนผูกคอตายอ่ะคือเราเองเว้ยเนี่ยดูดิคือเราเอง ฉันขอโทษ แกฆ่าพวกเขา อะไรวะเนี่ยเจ๊อย่าบอกนะ กูฆ่าเจ๊เหรอเนี่ย เดี๋ยวมันความมันลึกซึ้งมาก มันลึกซึ้งมากแต่ละอย่างลึกซึ้งมาก ทำงานของเราดีกว่าครับผม ฮะ <laughs> อย่าผมรู้คุณรู้ก็ผมไปไม่ได้ล่ะครับ ก็ผมไปไม่ได้ นี่มันเหี้ยแล้วเอากูไปไม่ได้ละอ่ะมาดิอ่ะ ยากเลยกู ชิบหายละ โอเค เฮ้ยสัตว์ มึงนะมึง กวนตีนละเกิน นี่ อย่าบอกนะว่ากูต้อง มึงเอาอีกแล้วเหรอ ช่างแม่งแหละ อย่าบอกนะผมต้องกรีดอะ
I can't use that here.
ถ้าไม่ใช่อันนี้ ว่าจะเป็นอันนี้ อ่ะกรรไกรอ่ะ ยัง กรรไกร
I can't use that here.
ถ้าไม่ใช่ เราต้องใช้อะไร เฮ้ยเย้ย เดี๋ยว
I can't use that here.
กูกรีดแล้ว กรรไกร
That's not it.
แล้วมันต้องใช้อะไรอีกวะ อันนี้เก็บได้ ใช้นี้เหรอ
That's not it. That's not.
ไม่ใช่ มันใช้อะไรวะ ใช้ทีละอย่างเลยแล้วกัน โอ้ใช้ไอ้นี่นี่เอง แล้วยังไง เชื่อมเข้าไปในนั้นเก็บถุงนี่ก่อนผมว่าน่าจะต้องได้ใช้ เปิด ปิด ปิด นี่กูกำลังทำอะไร กำลังรีดเลือดออกมาเหรอ ปิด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  เหมือนว่าเรารีด เลือด กูนึกว่าปูไอ้ เราน่าจะต้องเอาออกแล้วอ่ะ ขอโทษนะครับอ่ะโอ้โหเชี่ยเอ้ย ผมนึกว่าป้าเป็นเอ็กเมนนะครับป้า เหลือ แทง อันนี้คือเราเอาเลือดเข้าไปปะผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นถุงเลือดหรือว่าถุงอะไรกันแน่ เฮ้ย อย่ามึงขออย่ามึงกู อย่ามึงกูใจเย็นนะไอ้หน้าต่างอย่ามึงกู อันนี้อันนี้ โอ้เหี้ยมาก่อนจะได้นะ เติมเข้าไปเติมให้เต็มสูบ ใกล้จะหมดแล้วเติมให้เต็มสูบ จะปีดปีดปีด ใกล้หมดแล้ว เอาไม่เอาให้หมดได้เลย เติมเต็ม สูบ
There we go.
เอาละ คือเหลือเวลาทำความสะอาดแล้วใช่ไหมผมว่าต้องใช้อันนี้แหละ ต้องใช้อีนี่ นี่คือทำความสะอาดนะครับ
All right.
โอเคทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็คือตะกี้คือมันทำความสะอาดเครื่องนี้ ทำความสะอาดเสร็จแล้วโอเคเอาเจ๊กลับ เจ๊ครับผมได้เวลากลับของเจ๊แล้วนะครับ ลาก่อนลาจาก กูไม่อยู่แล้ว ต้องหันหลังเข้าใช่ไหมลองหันหน้าเข้าดิเฮียกูรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย ยิ่งมันไม่มีไฟด้วยฉันยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัย มึงดูกูลากเมาส์ ยิ่งไม่มีไฟยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัย มึงให้กูเอาหลังเข้าอีกแล้วเหรอ โอ้ เฮียเฮียเฮีย เอาหลังเข้าเอาหลังเข้าวะ มาเจ๊ มาดีๆนะ
The door is
เจ๊อย่าเล่นท่ายากสิ
gold seals have marked my time.
เจ๊แก ผมรู้เจ๊ปวดหลัง
The whole echo my return. I am here.
เออ
Not even one sigil. Can my name be so far from
อย่านะเจ๊
<laughs>
เชี่ยคำเหี้ยจัดเลย
I bear no mark. I suffer no bondage but this rotten, weak, pathetic corpse. Look at me!
มองมาที่ฉัน Look at me มองมาที่ฉัน
Look at this pitiful flesh I am service to. But this body is no longer mine.
เยอะ
I have my prize.
เยอะ โอ้ my god โอ้ my god จับตูดจับตูด เป็นไอ้เหี้ยจับตูด เยอะ ก็คือผมลืมบอกว่า อะไร ขอโทษทีนะ ขออีกทีเนี่ยไม่ตกใจไม่ทันเลย คือผมลืมบอกนะครับผมก็คือร่างกายนั้นนะเป็นร่างกายที่มีวิญญาณติดอยู่ด้วย ผมน่าจะมีเขียนบอกว่าศพนั้นมีวิญญาณติดด้วย ลืมบอกว่าดีไงตั้งแต่ตอนแรกอันนี้ครับผมก็อะไรครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใกล้จะจบแล้วนะครับไม่มีอะไรพูดเลย ก็แบบแม่งเอ้ย ผมเล่นมาเป็นชั่วโมง ไม่ชั่วโมงก็ได้56 นาทีเนี่ย ผมไม่รู้จะตัดออกมากี่นาทีนะครับผมซึ่งก็ เดินงงๆอยู่ในดงศพไม่ใช่ เดินงงๆอยู่ในดงยา ยาอะไรเต็มไปหมดเลยให้กูทำอะไรโอ้โหแต่ละอย่างมึงคิดว่ากูอ่านออกอะ เกมนี้ที่มันห่วยแตกนะครับผมคือแม่งไม่มีซับเว้ยถึงจะมีซับก็มีซับแค่ตอนแรกไอ้จิ๋วจิ๋วจิ๊ดจิ๊ดนั่นน่ะ ผมรู้คนดูน่าจะเห็นแต่ตอนพูดอะไรพวกเนี้ยมันควรจะมีเว้ย ผมจะได้แปลได้ไงไอ้เหี้ยแต่อันนี้มันไม่มีไงกูแปลให้ผมแปลให้คนดูไม่ได้จริงๆนะผมก็โทษด้วยแล้วกันเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบ่นไว้แค่นี้นะครับแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็จะจบแล้วนะครับผมฝากกด subscribe กับช่องผมด้วยครับวีกันเลยนะครับผมฝากกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบอยากเป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายมีอะไรพูดคุยติชมอยากจะให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผม บ๊ายบายครับ ไปดูคลิปอื่นๆด้วยล่ะ